กราบสวัสดีครับผม พบกับบักมาสอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ก็บ่ได้เห็นกันดนนะครับ มาครับ มื้อนี้ผมได้เป็นกุ้งแช่น้ำปลาครับผม เห็นกระแสเขาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลากินกับนี่แหละครับ ผักคะน้า เดี๋ยวผมสิลองเบิ่ง อันนี้ผมราดแจ่วแล้วครับผม เดี๋ยวเอาหอมเจียว เบิ่ง หอมเจียวผมแบบหลายพี่น้อง ราดกุ้ง หลายแฮงพี่น้อง มา ตัวแรกครับพี่น้อง ตัวแรกขอดึงหางก่อนจักหน่อย อ่ะ ใส่กับหอมเจียวพี่น้องเอ้ย ดึกวันนี้ใส่กับแจ่ว การพี่น้อง เบิ่งก่อนนะ จักสองตัวพี่น้องเนาะ ใส่สองตัวไป เอาละ ลงไปน้ำมันเนี่ย สองตัวพี่น้อง เป่งๆ สด น้ำจิ้มซีฟู้ด ปลาร้าเรา ดึกเข้าไป สุดยอดพี่น้อง เอาตัวละคำหนึ่งครับพี่น้อง ใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บอีหลี กุ้งแช่น้ำปลา เนี่ยพี่น้อง กับหอมเจียวกรอบๆ ครับผม ดึกจังซี่อะ คักๆ พี่น้อง เอาไปเกลือกข้างล่างนั่น หอมเจียวใส่หลายๆ บ่มีหอมเจียวบ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ยัดใส่ อื้อหือ อยากให้พี่มาศกลับมาทำคลิปอีกได้ไหมครับ ทำไมพี่มาศหายไป ผมก็มีภารกิจหลายอย่างที่ต้องทำครับผม วันนี้ก็กลับมาแล้วครับผม มาพี่น้อง เดี๋ยวสิพยายามเฮ็ดคลิปดุๆ ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องสงสัยนะครับ ทำไมพี่มาศอ้วนขึ้น กินดีอยู่ดีครับพี่น้อง <laughs> น้ำหนักขึ้น 30 กิโล เปลี่ยนไปหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาละ อันนี้ สดตัว อื้อหือ